สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch เดี๋ยววันนี้นุชจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปดู ห้องซักผ้า ที่นุช เคย ลงคลิปไป เมื่อก่อนนานมาแล้วนะคะ คิดว่า บางคนอาจจะพอจำได้ แต่ว่าช่วงนั้นยังเป็น ช่วงหน้าร้อนนะคะเป็นซัมเมอร์ แต่วันนี้นุชจะพา เดินไปดู เส้นทางเดิม ซึ่งเป็น ช่วงฤดูหนาวบ้างเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดินไป พร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นุชก็ยัง คงมา รายงานสถานการณ์ บรรยากาศของประเทศสวีเดน ที่ยังคงเป็นช่วง หน้าหนาวอยู่เหมือนเดิมนะคะ เส้นทางนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรดีทางลัด ที่จะใกล้ที่สุด เดี๋ยว หยุดให้ดูตรงนี้นิดนึง จะเห็นนะคะว่า ยังมีความ หนาแน่นของหิมะอยู่ นี่ก็จะเป็น ด้านขวามือ วันนี้โชคดีนะคะที่ว่า มีแสงพระอาทิตย์ให้ดูเดี๋ยวหลบนิดหนึ่ง พระอาทิตย์แยงตามาก แอบหลังต้นไม้นี่ วันนี้ถือว่าอากาศดีนะคะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เราเดินต่อกันเลยดีกว่า ทางด้านซ้ายมือนี่ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็น บ้านพักของ ผู้สูงอายุ นุชพาเดินเส้นทางนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว ขากลับนุชจะพา เดินไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ เบื่อ มีวิวใหม่ๆให้ดูบ้าง บริเวณด้านซ้ายมือนี่ที่นุชเคยพามาดู ต้นไม้ที่เป็นสีส้มสีแดง ก็คือบริเวณนี้ คิดว่าเพื่อนๆคงจะจำได้ คลิปนั้นจะเป็นคลิปที่ ช่วง ก่อน ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เดี๋ยว นุชพาเดินข้าม ทางม้าลายนี้ไปฝั่งนู้นดีกว่า ดูก่อนมีรถมาปะ โอเค ไม่มีเดินต่อได้ ไม่ใช่เดิน ไม่มองตามม้าตาเรือนะคะ แต่ที่นี่ โดยทางกฎหมายแล้วถ้า มีคนเดินข้ามทางม้าลายเขา จะต้องรีบหยุดทันที บางทีนุชก็ กลัวว่าเขาจะไม่เห็นนุชก็ หยุดก่อนให้เขาไปก่อน เขาก็ไม่ยอมอีกเขาก็จอดรถให้ นุชเดินไปก่อนเราก็ต้องเดินไปก่อน เพราะว่าโดยตามกฎหมายแล้วเขาจะต้องเป็นคนหยุดนะคะ แต่ว่านุชก็ไม่อยากไว้ใจ เพราะเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวเขาไม่เห็นเรา ไม่อยากเดินออกไป สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วค่ะ จะเห็นนะคะว่า สองข้างทางนี้ก็จะ เดี๋ยวนุชให้ดู มีหิมะที่ เจ้าหน้าที่เขาเอารถมาเดรนแล้วก็ เอากองกองไว้เพื่อที่ว่า จะได้ให้ รถที่เขาไม่มี โรงจอดรถเอามาจอดไว้ ข้างทางนี้ได้ เลี้ยวขวานี้ก็จะถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือ ห้องซักผ้า มีคนมา เดี๋ยวเรา นุชเราให้เขาเข้าไปก่อนดีกว่า ค่ะตอนนี้เดี๋ยว นุชขอตัดคลิปนิดนึง ขอ เข้าไปข้างในก่อนแล้วก็ เดี๋ยวนุชจะพาเดิน กลับไปอีกเส้นทางหนึ่งตามที่ได้บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ค่ะตอนนี้นุชก็ได้เอาผ้าที่ซัก ใส่ เครื่องปั่นอบ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งนุชค่อยเดิน กลับมาดูรอให้ผ้าปั่นเสร็จก่อน ตอนนี้นุชก็จะพาเดินกลับบ้านนะคะ ออกมาเส้นทางเดิม ซึ่ง ทางด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นทางที่ นุชพาเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เส้นทางนี้ ปกตินุชก็เดินกลับเส้นทางนี้นะคะทางเดิมนี้ แต่ว่า นุชกลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ ก็เลยพามาดู อีกเส้นทางหนึ่ง ก็คือเส้นทางนี้นุชก็ยังไม่เคยพา เพื่อนๆเดินกลับเหมือนกันนะคะ คือสามารถเดินได้สองทาง คือเส้นทางที่ ตรงไปข้างหน้านี้ หรือว่า จะเป็นอีกเส้นทางที่ ไกลออกมาอีกนิดนึง เป็นเส้นทางที่ รถยนต์วิ่ง แต่ว่าก็มีทางเท้าให้ เราสามารถเดินได้นะคะ ถ้ามองไปด้านหน้านู้นก็จะเป็น ทางถนนใหญ่ถนนนอกนะคะ ส่วนที่ นุชจะพาเดินนี่เป็น ทางถนนวิ่งด้านใน เดี๋ยว ขออนุญาต หยุดนิ่งไปนี่คือพยายามจะใส่ถุงมือนะคะแต่ว่า มันใส่มือเดียวไม่ได้ โอเค เดินกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ไม่เป็นไรใส่ถุงมือข้างเดียวก็ได้ อีกมือนึงก็เอาล้วงกระเป๋าไว้ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่า หิมะค่อนข้างหนามากๆเลย เดี๋ยวนุชจะหลบให้คนอื่นเขาเดินไปก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น ด้านหน้าอพาร์ตเมนต์ ของอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่ง อยู่ไกล จะว่าไกลก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ จากฝั่งที่นุชอยู่ ใช้เวลาเดินก็ประมาณสัก10 นาทีน่าจะได้ เส้นทางแถวนี้ก็ มันจะมีหลายเส้นที่ สามารถเดิน ไป บรรจบกันได้นะคะ เราจะเดินอ้อมหรือว่า เดินทางลัดก็ได้ ตามแต่สะดวกเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นโรงจอดรถของ คนที่ บ้านเขาอยู่แถวนี้นะคะ ถ้ามองไปข้างหน้านี้ก็สามารถเดิน กลับบ้านได้เช่นเดียวกัน จะเอายังไงดีคะ เราจะเดินเข้าไปในนี้ หรือว่า จะเดินไปฝั่งโน้น นุชว่าเราเดินข้ามฝั่งไปฝั่งนี้น่าจะสนุกกว่า เพราะว่าเส้นทาง ด้านขวามือ เนี่ยนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นแต่ทางรถวิ่ง จะไม่ค่อยสวย นุชว่าเราเดิน เข้าไปในซอยนี้ด้วยกันดีกว่า เท่าที่นุชดูข่าวในทีวีช่วงนี้นะคะ หลายๆประเทศ เขาก็รู้สึกว่าจะมีปัญหา เดียวกันกับของสวีเดนนะคะ ก็คือ เดือนมีนาคมเนี่ยที่จริงจะต้องเป็น เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้ว แต่ว่า ปรากฏว่า หิมะตกลงมามาก ก็ยังดีว่าที่สวีเดนไม่ค่อยเจอปัญหาเกี่ยวกับพายุนะคะ อาจจะแค่มีลมพัดแรงบ้างในบางวัน ก็ไม่ค่อย อุ้ยลื่นอีกแล้ว มีปัญหาเท่าไหร่ โห ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะเนี่ย จะมีสักคลิปไหมที่นุชจะไม่ลื่น นี่ โอ้ย ดูสิ แหมจะถ่ายนกซะหน่อย บินหนีไปฉิบเลย เมื่อกี้ไม่รู้ว่าในกล้องจับทันหรือเปล่า โห ฝั่งนี้สูง ทำไมฝั่งนี้หิมะสูงมาก ดูนะคะเนี่ย เดี๋ยวนุชถอยให้ดู นี่ดู เห็นไหม สูงมากเลย โอ้โห ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากๆเลย ดูนิดนึงไหมคะ เนี่ยดูสิ โอ้โห สูงไปนู่นเลย ดูยังไม่หมด ยังไม่สุดยอด โอ้โห ต้นใหญ่มาก นุชว่าเราเดินต่อกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นุชก็เดินออกมาบรรจบกับถนนอีกเส้นหนึ่ง ที่นุชบอกว่าเมื่อกี้จะพาเดินมา แต่ว่ามันเป็นแค่ทางรถวิ่ง กลัวว่าจะไม่มีอะไรน่าดู นุชก็เลยพาเลี้ยวซ้ายมือเข้าซอย ก็ออกมาทะลุเส้นเดิมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเดินไปนิดนึงก็จะถึงเส้นทางเข้าบ้านแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจ นุชจะมารายงานสถานการณ์ให้ทราบอีก โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going All night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah. R3 unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was all over her. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured.